สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นแกงเห็ดบดกับเห็ดรวมจ้า มื้อนี้ก็เป็นน้ำยานางจ้า ยองมาเรียบร้อยแล้วจ้านี่ โอ้ เราก็เทใส่หม้อก่อนเลยจ้า นั่นแหละจ้า เรียบร้อย ต่อไปก็เอาข้าวเบียร์ข้าวม่าจ้า ที่ตำเรียบร้อย ใส่กับพริกจ้า แล้วก็เอาใส่ลงหม้อเลยจ้า เทลงหม้อเลยจ้ะ มันบ่ออกเบิดนี่แม่ แล้วก็เอาไปข้างหม้อเลยจ้า แล้วก็เอาเห็ดใส่จ้า ก็ไปข้างหม้อเลย ส่วนผักอีตู่นี่อาจจะใส่ยามสุกแล้วจ้า
อุ้ย ลืมฉีก เดี๋ยวกินโป่ง
มีผงชูรสจ้า
ฉีกบ่เบิด
น้ำปลาร้า ปลาแดก ปลาร้า แล้วก็มีเกลือ มีน้ำปลาจ้า ส่วนเมนูอื่นจ้า ใส่นำกันจ้า ใส่น้ำรวม ใส่หม้อแกงเรียบร้อย แต่ว่ายังบ่สุกจ้า จ้า แล้วก็เอาน้ำปลาแดกใส่จ้า
จักหน่อยจั่งมาใส่ผงชูรสกับอันผักอี
จ้า ก็สิปรุงส่ำนี้จ้า นี่ก็สิปิดฝาไว้ ก็สิไปตำพริกเลยจ้า กินกับปิ้งปลาหลดจ้า จ้า นี่สิพาตำบักพริกจ้า กินกับปิ้งปลาหลดจ้า มื้อนี้ ตอนแรกก็ใส่พริกกับกระเทียมจ้า ใส่ลงไปเลย ใส่เกลือจักหน่อยจ้า ตำให้ละเอียด ตำให้แหลกอะจ้า ตำพริกยามมื้อเช้าจ้า จ้า หลังจากตำเรียบร้อยก็ใส่มะกอกลงไปจ้านี่ โอ้ สองหน่วยแล้วแม่ จ้า บ่สมบ่โทษบ่นะ บักนาวอีกจ้า
ฝาด ใส่มะนาวอยู่
จ้า ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้า
ตำบักพริกใส่หลายจักหน่อยเด้ มันเผ็ด
เผ็ดดิ
พอแล้ว
เขาก็ใส่ตอนปลาแดกจ้า มื้อนี้เขาก็ใส่ตอนจ้า มื้อนี้ ยังสินัว จั่งสิฉีกจ้ำพร้อมจ้า
ปลาแดกตัวบ่ใหญ่ปานใด พอแล้ว
เรียบร้อย คนให้มันเข้ากันจ้า บัดนี้ เอาน้ำนัวใส่จักหน่อยจ้า ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยจ้า <laughs> มันจั่งบ่เค็มคักจ้า จ้า คนให้เข้ากันจ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักหอมจ้า เรียบร้อย คลุกเคล้ามันเข้ากันจ้ะ โอ้ จ้า ก็สิตัดไปตอนเห็ดสุกจ้า แกงเห็ดสุกแล้วจ้า จ้า เปิดฝาเลย ก่อนอื่นก็เอาผงชูรสใส่จ้า โอ้
มันลงไปเนาะ
ไปจะแซ่บเลยแม่ เดี๋ยวฟูขึ้น ต่อไปก็ใส่ผักอีตู่จ้า มันยังสิหอมจ้า ผักอีตู่ เติมความหอมเข้าไป โอ้
น้ำมันอยากหลายอยู่เด้ ว่าพอดีละสด
มือใกล้เลยจ้ะ
เนี่ยซิมมึงก่อน มันจะได้เพิ่มหยังบ่
จ้า ของเนยก็สิตัดไปตอนกินได้แล้วจ้า
สวัสดีจ้า แกงเห็ดยามมื้อเช้านำกันเด้อจ้า แกงเห็ดบด เห็ดตลาดนะจ้า มื้อนี้ กับปิ้งปลาหลดอีกแล้ว
สวัสดีจ้า ฮอดขั้นตอนการกินแล้ว
แจ่วสูตรเด็ด ลองเฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดเด้อจ้า ง่ายๆจ้ามื้อนี้
แซ่บเด้อจ้า กอกสูตรมะนาวมันจะหอม มีกุ้งเต้นใส่นี่คักเลยจ้า
เดี๋ยวใส่แก้วก่อนกัน
<laughs> โอ้ เห็ดดอกนี่ตัดขาบ่เบิด โชว์เลยกันนะ
แซ่บเนาะ
มันหอม เอามาแหละ ตัดบ่เบิด โอ้ แจ่วอัน สีปลาแดกเลยเนาะ เดี๋ยวแจ่ว
นะ ปลาหลดจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงปลาแล้วเนาะ ค่ะ มาปลาหลด แม่น เขาหนาวๆเลยเนาะ
เบิด เดี๋ยวนี้เขาน้อยก็บ่มีกินแล้ว นี่ปลาแล้วไม้ไปเรื่อย สีปลาแดก น้องฟางตื่นบ่ทันจ้า เอาเข้าห้องน้ำไปแล้ว
นี่จ้า
เดี๋ยวคืออีกแล้ว
ทอดเหรอ
แซ่บนะ แซ่บคักเนาะ เพิ่งบ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
ซื้อมาแล้วแม่เห็ด
เห็ดป่าก็ออกอยู่เด้อจ้า บ่ได้ไปเก็บ นี่มีคนว่า เป็นเห็ดซ้ำมาปีนะ เห็ดตะไคร้เนี่ยล่ะจ้า อันนี้ก็แซ่บอันนั้นเลย
แม่บ่กินปลาหลดแม่
กินอยู่
ยังอื่นกันเด้
กินเด้อลูก สองตัวละ
แกงมะกอก ผสมผักเอามะกอก
คุยเลย กินได้บ่
แม่มีบอกแม่ แซ่บเด้อ เผ็ดพร้อม
หมาน้อยหิวนมเหรอฮ้อง
หมาน้อยทักขอบ้านแล้วแหละ สองตัวจ้ะ ฮ้องมาทาง
เหลือไปปล่อยอยู่ กินเก่งๆ เนาะ กินนม ดอกเห็ดมันลูกแซ่บ
ฮ้อนจ้ะ รอกินอยู่เพิ่มควรไป จ้า แล้วคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วล่ะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องครัวเนยด้วยจ้า เป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้า คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ไปเบิ่งกันจนจบ เจอกันคลิปใหม่
ว่ามันเสียคลิปหยังลงจ้า
ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้าเด้อ ส่งท้าย
บ๊ายบายจ้า เจอคลิปหน้าจ้า